การตลาดยุคใหม่นะคะ 2021 นะนี่หน่อยบอกเลยนะว่า จริงๆเนี่ย นิดหน่อยไม่ได้ตั้งใจใส่ชุดนี้ <laughs> เพราะว่ามาที่วัดนี้แล้วก็ใส่ขาสั้นมา แล้วเขาก็มีเช่าชุดมีอะไรแบบดีมาก ซึ่งนิดหน่อยเห็นเพื่อนๆมากันบ่อยมากแล้ว คุณคิดดูนะว่าถ้าสมัยนี้นะคุณจะทำการตลาดด้วยการบอกคนว่าเนี่ยมาทำบุญกันเร็ววัดนี้ดีมาแล้วเฮงทำได้จริงทำได้ แต่คุณจะได้การตลาดกับทุกกลุ่มเลย ถ้าคุณโฟกัสไปที่ photogenic ก็คือการถ่ายรูปคุณคิดดูขนาดโบราณสถานเนี่ยคนมากันเยอะมาก เพราะหนึ่งคือโอเคมาทำบุญได้บุญอะไรว่าไป แต่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ไม่ได้อินกับบุญมาก แต่มาเพื่อถ่ายรูปคุณก็จะได้กลุ่มนี้ไปด้วย แล้วเราก็ได้เงินเข้าโบราณสถานให้บำรุงรักษาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าคุณจะทำธุรกิจอย่าคิดแบบเก่า อย่าคิดมาเฮ้ยต้องเรียกคุณมาทำบุญอย่างเดียว มันก็ดี แต่ว่าตอนนี้แล้วทำไมจะทำบุญด้วย แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องคิดแบบนี้คือ คนมาต้อง win ด้วย win ด้วยในที่นี้คือเราก็ได้รูปสวยๆกลับไป happy มีความสุข แล้วก็เหมือนไปทำการตลาดฟรีให้กับสถานที่นั้นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอา trick นี้ไปใช้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ตอนนี้โซเชียลมีเดียสำคัญ ถ้าคนบอกว่าโอ้ยคนเล่นโซเชียลมีเดียเยอะไม่ดีหรอกนู่นนี่นั่นก็ใช่ มันอยู่ที่การจัดการเวลา เพราะฉะนั้นถ้าจะทำธุรกิจต้องมองแบบธุรกิจมองให้มีคนมาในที่ของคุณและเขาก็ win-win ทั้งคู่ โอเคนะ แค่นี้เองฝากไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ